ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  จะล้างแผง volk caravelle ครับ อันนี้ ออกมากับทรายทุกส่วนใหญ่มีทรายใช่ไหมครับ ไล่ทรายก่อน นี่ไล่น้ำก่อนออกมาดำเหมือนเดิมครับ มาดูครับดำ แต่ละคันละคันนี่แล้วใช้นานๆนี่ออกมาดำหมดนะครับ อันนี้ยังไม่ลงน้ำยานะครับ นี่ไล่น้ำก่อน โอ้โห โอ้โห ออกมาดำเลี่ยมเลยครับ ออกมาดำเลยครับน้ำดำเลย ไล่ฝุ่นออกก่อน ไล่ฝุ่นด้วยกันครับ ออกมาส่วนใหญ่ก็มีแต่ทรายนั่นนะครับพวกนี้ พอเราวิ่งไปตามท้องถนน เม็ดหินเม็ดทรายจะเข้าไปเต็มเลยครับ ลงน้ำยาก่อนครับลงน้ำยาก่อน ลงน้ำยารอบแรกไปแล้วครับ ฉีดก่อน ออกมาก็ดำเหมือนเดิมนะครับ ออกมาก็ดำเหมือนเดิมนะครับ รอบแรกแล้วรอบสองอีก ลงอีกรอบครับลงน้ำยารอบสองมาแล้วครับลงน้ำยารอบสองแล้ว ลงน้ำยารอบสองแล้วครับ เราก็ฉีดน้ำสักพักหนึ่งไปทิ้งสักพักหนึ่งกัน ล้างแล้วครับล้างแล้ว ดูน้ำดำครับน้ำโอ้โหดำมาก โหดำมากนะครับ ลงน้ำสองยังดำเลยครับ น้ำสองยังดำเหมือนเดิมครับ น้ำสองยังดำครับ แผง volk caravelle นะครับ ต้อง คอตกครับคอตกต้อง โอเคครับ น้ำขาวแล้วครับน้ำขาวถือว่าโอเคนะครับ น้ำขาวแล้ว น้ำขาวแล้ว ถือว่าไล่สะอาดแล้วครับโอเค ล้างระบบมาก็ถือว่าดำเหมือนกันครับ ก็ถือว่าดำ ดำเหมือนกันครับดำ ดำดำดำ ก็ดำดำ ดำครับดำ ดำหน่อยๆแต่ดำไม่ค่อยเยอะรอบหนึ่งออกมาก็ดำรอบสองออกมาก็ ดำนิดหน่อยครับดำนิดหน่อยก็ไม่ถือไม่ดำไม่เยอะ นิดหน่อย ถือว่าดำไม่เยอะ เริ่มใสแล้วครับเริ่มใสแล้ว โอเค รอบที่สามครับรอบที่สาม รอบที่สามถือว่าโอเคแล้วครับใสแล้ว เริ่มใสแล้วครับใสแล้ว ใสแล้ว รอบที่สามแล้วใสแล้วครับใสแล้ว เริ่มใสมาแล้วครับเอาอีกรอบหนึ่ง เอาอีกรอบหนึ่ง รอบที่สามนี่เริ่มใสแล้วครับใสแล้วเริ่มใสแล้วเปลี่ยนไซเดอร์ใหม่นะครับนี่ไซเดอร์ใหม่มาแล้ว ใหม่ นี่ของเก่า ไซเดอร์เก่าอยู่นี่ ไซเดอร์ใหม่อยู่นี่ แล้วใส่ก่อนนะครับใส่ก่อน